ประเทศไทยทำให้สถานการณ์ขณะนี้ราคาน้ำมันต่ำลงต่ำกว่าราคาน้ำมันโลกนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ทำให้สถานการณ์ของโลกนั้นราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นคนจึงแห่ไปใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ มาอยู่กันในรถบ้านฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศมีหลายประเด็นฮะที่ถูกจับตามองและก็น่าจับตามอง โดยเฉพาะการชัตดาวน์ในสหรัฐอเมริกาที่ถูกยื้อไปอีก45วัน ใจร่มร่ม ปรากฏว่านายกรัฐมนตรี ชูแน็กเบรกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะกระสันส่งทหาร อังกฤษเข้าร่วมสงครามกับยูเครน ริชี ซูเน็กนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรออกมาชี้แจงว่าณปัจจุบันยังไม่มีแผนส่งพวกครูฝึกทหารเข้าไปประจำการในยูเครนในการเคลื่อนไหวแก้ข่าวก่อนหน้านี้ ที่ทางรัฐมนตรีกลาโหม นะครับให้ ความคิดเห็นว่าอยากจะส่งทหารของประเทศ นะครับเข้าไปในยูเครนเพื่อมอบการฝึกฝนเพิ่มเติมแก่กองกำลังยูเครน ที่กำลังทำสงครามกับทางฝั่งของ รัสเซีย นะครับในขณะที่สถานการณ์ขณะนี้นะ อยากได้สงครามโลกใหม่ปรากฏว่ารัสเซียกล้าวจะเล็งเป้า จัดการทหารของอังกฤษ หากแหยมเข้ามาในยูเครน เดรินทรี เมดเดเวฟอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียระบุว่านะฮะทหารสหราชอาณาจักร คนใดที่ถูกส่งเข้ามาฝึกฝนกองกำลังของยูเครนนะครับจะเป็นเป้าหมายโดยชอบธรรม ของกองกำลังรัสเซีย เช่นเดียวกับโรงงานต่างๆของเยอรมนี ที่อาวิดผลิตอาวุธทอรัสนะครับหากว่าเบอร์ลินจัดการอาวุธดังกล่าว แก่ยูเครน นะครับ ในขณะเดียวกันนะก็เตรียมรบกันยาวๆเลย เซเลนสกี้ก็เล็งจับมือต่างชาติสร้างศูนย์ผลิตอาวุธในยูเครน ไว้ต่อกรกับทางฝั่งของรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโรโดมีเซเลนสกี้แห่งยูเครนประกาศว่าต้องการยกระดับอุตสาหกรรมอาวุธของยูเครนให้กลายเป็นฮับ ทางทหารขนาดใหญ่ โดยจะจับมือเป็นหุ้นส่วนกับผู้ผลิตอาวุธชาติต่างๆเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตอาวุธ สามารถใช้ทำสงครามต่อต้านรัสเซีย นะครับ เซเลนสกี้ย้ำว่าสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆคือระบบป้องกันภัยทางอากาศและอุปกรณ์เก็บกู้ระเบิดนอกจากนี้ยูเครนยังตั้งเป้า ที่จะเพิ่มการผลิตขีปนาวุธโดรนและเครื่องกระสุนภายในประเทศด้วย นะครับ ในขณะที่เหตุการณ์สลดในไนท์คลับของสเปนปรากฏว่ามีการเกิดเพลิงไหม้ย่างสดนักท่องเที่ยวอย่างน้อย13ราย ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย13รายในเหตุเพลิงไหม้ในไนท์คลับแห่งหนึ่งในมูเซียทางตะวันออกเฉียงใต้ของสเปน จากการเปิดเผยของหน่วยฉุกเฉินพร้อมทีมกู้ภัยกำลังค้นหาบรรดาผู้ที่ยังสูญหายนะครับบริเวณนอกไนท์คลับพบคนหนุ่มสาวโอบกอดให้กำลังใจกันเฝ้ามองด้วยรู้สึกเหตุการณ์ช็อกนะครับเฝ้ารอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่ นะครับภาพที่เผยแพร่โดยหน่วยดับเพลิงมูเซียพบเจ้าที่ดับเพลิงกำลังพยายาม ควบคุมเปลวไฟที่ลุกไหม้ภายในคลับนะครับและไฟได้ไหม้ทำลายบางส่วนของเพดานนะครับเขาบอกว่าเราเศร้าใจ บัตเลสตาบอกกับ สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งของสเปนระบุว่าทีมช่วยเหลือกำลังทำการค้นหานักท่องเที่ยวอีกหลายคน ที่มีรายงานข่าวว่าคงจะเกิดการสูญหาย โลกเดือดร้อนแน่นอนฮะราคาน้ำมันโลกพุ่งขึ้น 30% ใน 3 เดือนหลังสุด หลังซาอุดิอาระเบียรัสเซียจับมือลดกำลังการผลิต ราคาน้ำมันในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน ดีดตัวขึ้นอย่างมากเกือบ 30% เมื่อเทียบกับ รายไตรมาส เนื่องจากอุปทานมีจำกัดหลังโอเปกและพันธมิตรที่นำโดยรัสเซียนะครับ เห็นพ้องลดกำลังการผลิต รายงานข่าวของ RT News ระบุว่าราคาน้ำมันดิบแบรนด์นะครับส่งมอบ เดือนพฤศจิกายนลดลง 1% สู่ระดับ 95.31 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแต่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาดีดตัวขึ้นเป็น 2.2% และหากนับตลอดเดือนพุ่งขึ้น 9.7% และยิ่งไปกว่านั้น หากยังนับไตรมาส ราคาน้ำมันดิบแบรนด์ทะยานขึ้น 27.3% เลยทีเดียวนะครับส่วนน้ำมันดิบ เวสต์เท็กซัส อินเตอร์มีเดียนะครับหรือ Light Sweet Crude ส่งมอบเดือนพฤศจิกายนลด 1% ปิดที่ 90.79 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลตลอดทั้งสัปดาห์ดีดตัวขึ้น 0.8% ตลอดเดือนเพิ่มขึ้น 8.6% และรายไตรมาสพุ่งที่ 5% ในขณะที่โจไบเดนนะครับ กดดันรีพับลิกันนะครับอนุมัติงบช่วยยูเครน สวน ยับเอาแต่เล่นเกมนะครับทำสหรัฐอเมริกาต้อง shutdown ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้สมาชิกรีพับลิกันในสภาคองเกรสร่วมสนับสนุน ร่างกฎหมายอนุมัติ ช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมก่อนย้ำว่าเหนื่อยหน่ายเต็มที กับการใช้กลยุทธ์ทางการเมืองนะครับหรือการผลักสถานการณ์ไปสู่ขั้นอันตรายเพื่อให้บรรลุผลที่ตัวเองต้องการ ซึ่งเกือบจะทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สภาวะชัตดาวน์อีกครั้ง อย่างแสบฮะศิลปินรับจ้างพิพิธภัณฑ์ 2.7 ล้านนะครับส่งผ้าใบเปล่าๆ ไปให้ตั้งชื่อผลงานเอาเงินแล้วชิ่ง ศิลปิน รายหนึ่งนามว่าเย็บฮานิงนะครับรับเงิน 53,000 ขอไป 503,000 โครเดนมาร์กหรือประมาณ 2.7 ล้านบาท จากพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในเดนมาร์ก สำหรับสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างไรก็ตามเขาส่งผลงานซึ่งเป็นผ้าใบเปล่า2กรอบไปให้ผู้ว่าจ้างพร้อมตั้งชื่อผลงานว่าเอาเงินแล้วชิ่ง จนกระทั่งเป็นเรื่องราวและหลังจากพิจารณาคดีผ่านไป2ปีล่าสุดเมื่อกลางเดือนกันยายนศาลพิพากษา ให้เขาคืนเงินเกือบทั้งหมดให้แก่พิพิธภัณฑ์ ในขณะที่ สายแรก ในเอเชียนะครับอินโดนีเซียเปิดรถไฟความเร็วสูงนะครับจากกาตาร์บันตุงที่จีนเป็นสปอนเซอร์ อินโดนีเซียเปิดใช้รถไฟความเร็วสูงสายแรกในภูมิภาคเอเชีย หนึ่งในเมกะโปรเจกต์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่มีจีนเป็นผู้สนับสนุนหลักตามโครงการแถบและเส้นทาง ขณะที่ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดกล่าวยกย่องเส้นทางรถไฟสายนี้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความทันสมัย ของทางฝั่งอินโดนีเซียนะครับไข้เลือดออกตอนนี้กลับมาระบาด บางประเทศป่วยสะสมกว่า 200,000 คนนะครับทะลุ 1,000 ศพ บางประเทศพบผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสมปีนี้กว่า 200,000 ศพเข้าไปฮะ 200,000 รายมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 1,000 คน ซึ่งถือว่าเป็นการระบาดครั้งเลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไข้เลือดออกถือเป็นโรคประจำถิ่นในภูมิภาคเขตร้อนโดยผู้ป่วยมีอาการไข้สูงปวดศีรษะอาเจียนปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและในเคสที่อาการรุนแรงมีเลือดออกบนผิวหนังและอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่น่าสนใจขณะนี้นะครับเรื่องของสหรัฐอเมริกา นะครับโจไบเดนก็กำลังเล่นงานฝั่ง รีพับลิกัน นะครับที่ไม่ยอมผ่านงบประมาณระยะยาวให้ผ่านเพียงระยะสั้น นะครับความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นหลังจากที่เริ่มต้นประกาศเข้าสู่การเลือกตั้ง นะครับซึ่งคะแนนนิยมของทรัมป์กลับมาดีกว่าของโจไบเดนนะสำหรับ Popular Vote ซึ่งส่งผลทำให้มีการกดดันฝั่งของทรัมป์อย่างหนักไม่ว่าจะเป็นการถอนใบอนุญาตทรัมป์ทาวเวอร์ แจ้งความดำเนินคดีกับทรัมป์ข้อหาทุจริต นะครับแล้วก็ข้อหาแอบเก็บเอกสารลับ ของทางรัฐบาลกลางนะครับโดยให้ FBI ไปทำการค้นบ้าน สถานการณ์จนถึงขนาดนี้ทำให้ประชาชนในสหรัฐอเมริกาโดยส่วนใหญ่ฮะ ซึ่ง ทำโพลมาล่าสุดคะแนนนิยมของทรัมป์ดีกว่าโจไบเดนถึง 10% ทำให้มีการกดดันในเรื่องของการไม่ผ่านงบประมาณ เอาคืนในฝั่งของโจไบเดนทำให้โจไบเดนนั้นโวยวายกรีดกลายแต่จนถึงขณะนี้ผ่านงบประมาณไปได้เป็นการชั่วคราวเพียง 45 วันเท่านั้นก่อนจะเข้าสู่สภาวะชัตดาวน์ เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้น ราคาที่พุ่งสูงขึ้นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะโจไบเดนนะครับอังกฤษเยอรมนีนะครับได้ทำการกดดันรัสเซียอย่างหนัก การกดดันรัสเซียในครั้งนี้และ ใช้ตะวันออกกลางเป็นเครื่องมือในการโจมตี สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียซีเรีย นะฮะและประเทศพันธมิตรทั้งหลายร่วมกับรัสเซียเป็นกลุ่มที่เรียกว่า OPEC Plus นะครับได้ดำเนินการลดกำลังการผลิตขึ้นราคาน้ำมัน ซึ่งสหภาพยุโรปพยายามจะลดราคาน้ำมันให้ต่ำกว่า60ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่จนถึงขณะนี้ไม่ประสบความสำเร็จ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาก็ออกมายอมรับนะครับว่าสิ่งที่พวกเขาทำไปเรื่องการคว่ำบาตรเรื่องกำหนดราคาเพดานราคาน้ำมันไม่ประสบความสำเร็จราคาเพดานน้ำมันกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสถานการณ์ขณะนี้ส่งผลทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปใช้ราคาน้ำมันแพงในประเทศไทยใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการเก็บภาษี น้อยลงลดไป2บาทแต่สิ่งที่กลับและตามมานะครับส่งผลทำให้การเก็บภาษีได้น้อยลงอย่างน้อย 20,000 ล้านนะครับที่รัฐบาลจะสามารถเก็บได้เพราะรายได้ส่วนใหญ่อันดับ1หรือ70%ของประเทศไทยเก็บได้จากภาษี VAT 7% นะฮะโดยส่วนใหญ่มาจากเรื่องของน้ำมัน แต่คราวนี้ไปลดน้ำมันลิตรละ2บาทจึงส่งผลทำให้การเก็บภาษีนั้นต่ำลงฮะและจะไม่เป็นการเก็บภาษีซ้ำซ้อนอีกต่อไปจะขึ้น VAT 10% ก็ขึ้นไม่ได้ ประเทศไทยทำให้สถานการณ์ขณะนี้ราคาน้ำมันต่ำลงต่ำกว่าราคาน้ำมันโลกนะครับแต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ทำให้สถานการณ์ของโลกนั้นราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นคนจึงแห่ไปใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงานไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป